สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการคูณพหุนามของน้องๆระดับชั้นม .สอง แล้วก็ระดับอื่นที่สนใจเรียนเรื่องนี้นะ ไม่ยากเลยค่ะเรื่องนี้มาดูกัน การคูณพหุนามนะคะ เราสามารถนำสมบัติการสลับที่สมบัติการเปลี่ยนหมู่ สมบัติการแจกแจงนะคะ หรือสมบัติของหนึ่งและศูนย์มาใช้ในการหาผลคูณค่ะ การคูณระหว่างเอกนามกับเอกนามไม่ยากเลยน้องๆ ให้น้องๆดูตัวเลขกับคูณตัวเลขกับตัวเลข ตัวแปรกับตัวแปรแค่นั้นเองจบนะคะ อย่างเช่น สอง เอ็กซ์ คูณกับ สาม เอ็กซ์ นะคะ ตัวเลขคืออะไร สองกับสามใช่ไหม สองคูณสามได้หก น้องๆใส่หกเอาไว้ค่ะ x คูณ x นะคะ x คูณ x ก็จะได้เป็น x กำลังสองนั่นเอง ตอบแล้ว หก x กำลังสองไม่ยากนะคะ ลบ x คูณกับลบ y อ่ะข้อนี้นะคะ จริงๆแล้วหน้า x กับหน้า y เนี่ยมันมีเลขซ่อนอยู่น้องๆทราบไหมว่ามันคือเลขอะไร มันคือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งได้เท่าไหร่ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ ลบคูณลบมีค่าเป็นบวกก็คือมีค่าหนึ่งนะคะ อ่ะหนึ่ง x คูณ y ก็ได้ xy แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะไม่นิยมเขียน หนึ่ง xy นะคะ แล้วก็เขียนไปเลย xy โอเคไหมคำตอบคือ xy มาต่ออันถัดไปค่ะ การคูณระหว่างเอกนามกับพหุนามค่ะ เราก็แจกแจงเข้าไปเลย แบบนี้ชึบชึบนะคะหกคูณกับวงเล็บ ห้า เอ็กซ์ บวกสองนะคะ เหมือนเดิมเลยครูดาวบอกว่าเอาตัวเลขคูณกับตัวเลข ตัวแปรคูณกับตัวแปรนะคะหกคูณห้าได้หก ห้าได้สามสิบ สามสิบ x ถูกไหมเพราะว่ามันมี x ด้วยนะคะ เครื่องหมายบวก เราใส่เครื่องหมายบวกนะคะหกคูณสองได้สิบสองจบแล้วค่ะน้องๆนะคะคำตอบคือ สามสิบ x บวกสิบสองนะคะ อันต่อไปเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับวงเล็บ สี่ เอ็กซ์ บวกหกนะคะ เราก็จึ๊บเข้าไปอ่าก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับหกค่ะน้องๆ แต่ข้อนี้มันสามารถตัดทอนได้ใช่ไหมครูดาวก็มาตัดทอนก่อน สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ก็จะกลายเป็น สอง เอ็กซ์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะคะ หนึ่งคูณสามได้สาม ก็บวกสาม คำตอบเลยเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสาม ค่ะ ทีนี้มาดูการคูณระหว่างพหุนามกับพหุนามกันบ้างนะคะ วงเล็บ x บวกสาม คูณกับวงเล็บ x บวกหก นะคะ ข้อนี้เดี๋ยวครูดาวจะใช้ปากกาสองสี อ่ะสีน้ำเงินก่อนนะคะให้น้องๆดู x ตัวแรกนะคะ ครูดาวจะจับมันคูณกันแบบนี้ก่อนตัวแรกคูณกับตัวแรกตัวหน้าคูณกับตัวหน้านะ x คูณ x ได้เท่าไหร่คะได้ x กำลังสองครูดาวเขียนไว้ก่อน x กำลังสอง แล้วครูดาวก็จับ x ค่ะตัวข้างหน้ามาคูณกับตัวข้างหลัง x คูณหกได้ หกเอ็กซ์ นะ บวก หกเอ็กซ์ ยังไม่จบค่ะน้องๆเพราะว่ามันเป็นพหุนามกับพหุนาม ปากกาสีชมพู อ่ะ จับตัวหลังมาคูณกับตัวแรกนะคะสามคูณ x ได้ สามเอ็กซ์ ครูดาวเขียนก่อนบวก สามเอ็กซ์ สามคูณกับหกได้เท่าไหร่คะสาม หกได้สิบแปด บวกสิบแปด อ่ะเท่ากับสีเขียวละกัน นะคะ x กำลังสองอยู่เหมือนเดิม มีพจน์ที่คล้ายกันไหมคะน้องๆพจน์ที่คล้ายกันคือ หกเอ็กซ์ กับ สามเอ็กซ์ ใช่ไหมคะครูดาวก็จับมันมารวมกัน หกเอ็กซ์ บวก สามเอ็กซ์ ก็จะได้เป็น เก้าเอ็กซ์ ครูดาวก็เลยบวก เก้าเอ็กซ์ บวก สิบแปด เหมือนเดิม โอเคไหมจบแล้วนี่คือคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะมาดูอันนี้ วงเล็บเจ็ด ขอโทษค่ะวงเล็บ x บวกเจ็ดคูณกับวงเล็บ x บวกหนึ่งนะคะเหมือนเดิมเลย x คูณกับ x ได้ x กำลังสอง x คูณกับหนึ่งได้ หนึ่งเอ็กซ์ ก็คือ x นะคะ แล้วก็ข้างหลังค่ะ สีชมพู เจ็ดคูณกับ x ได้ เจ็ดเอ็กซ์ บวก เจ็ดเอ็กซ์ เจ็ดคูณกับหนึ่งได้ บวกเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ มีพจน์ที่เหมือนกันไหมมีค่ะ x กับ เจ็ดเอ็กซ์ เป็นพจน์ที่เหมือนกัน ก็เลยกลายเป็น x กำลังสอง บวกกับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดเอ็กซ์ บวกเจ็ด โอเคนะ ทันนะคะน้องๆมาอันสุดท้ายนะคะ วงเล็บนะคะ x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองมันเป็นการคูณพหุนามกับพหุนามไหม มันมีเลขยกกำลังเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็คืออะไรคะ เท่ากับ x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบหนึ่ง ใช่ไหมคะเพราะว่ามันซ้ำกันสองตัวก็จับมันมาคูณกันทีนี้เราก็ เหมือนเดิมเลยข้างหน้า x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณกับลบหนึ่งได้ ลบ x ค่ะ สีชมพู ลบหนึ่งคูณกับ x ได้ ลบ x นะคะลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งได้เท่าไหร่ลบคูณลบกลายเป็นบวกได้บวกหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ x กำลังสองอยู่เหมือนเดิม ลบ x ลบ x ได้เป็นลบ สอง x บวกหนึ่งอยู่เหมือนเดิม คำตอบเลยเป็น x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องการคูณพหุนามไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ